วันนี้มีพัสดุมาส่งอีกแล้วจ้า แก้มก้นกำลังไปมือมือแก้มก้นรับบทโอ้ยตะคริวกิน เอียงก่อน แก้มกำลังไปเอาพัสดุพี่น้องข่อยหัวตะเลิกงานมานะจ๊ะ เป็นพัสดุจากพี่เบนจี้เป็นของขวัญวันเกิดมาสลังไปเอา แวะมาเอาอยู่คอนโด เดี๋ยวบรรลุนเบิงว่ามันคืออะไรเดี๋ยวจะให้แก้มเป็นคนรีวิวแล้วก็เป็นคนขอบคุณนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวรอสักครู่ แม่ป่าเราก็กำลังหาของอยู่เด้อแต่แม่ป่าเมื่อนี้รับบทเป็นครูพละอีกแล้ว ใส่กางเกงวอร์มนะก็เลยว่าเป็นครูพละหาพ่อบ่เนาะ นะจ๊ะ หาพ่อบ่เนาะไหมพนักงานก็กำลังมาส่งทยอยมาส่งเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าข้างในเป็นหยังเขาก็บ่รู้เด้อพี่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าข้างในมันเป็นอีหยังอะนะ มาแล้วมาแล้วมันคืออะไรอะเธอ
ไม่รู้ดิอยู่ในกล่องเลยบอก
ไอ้ยะ
แกะเลยไหม
เดี๋ยวไปแกะในห้องไป
กราบสวัสดีขอบคุณค่ะ <laughs> เอาไหม
เอาหนึ่งสองสาม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้าคลิปนี้กับ
สวัสดีค่ะ
เป็นคลิปของแก้มก้นนะจ๊ะ
<laughs>
พี่เบนจี้เพิ่นสั่ง นะจ๊ะจักมันสั่งอีหยังแล้วพี่น้องเขาก็บ่รู้คือกันเพิ่นก็บ่ได้บอก
ล่วงหน้า
เออ
ล่วงหน้าวันเกิดก่อน
ล่วงหน้าวันเกิดนะคะมาลุ้นกันว่าคือหยังไม่ไปรู้เลยเด้อพี่น้องว่า
เออแก้มกระโบเอ้า
ในนี่คือหยัง อ่ะเปิดเลยนะจ๊ะ
อู้
อุ้ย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 
ปากลงลึกแท้
ค่อยๆเปิดเท้าค่อยๆรุ่น
เดี๋ยว
อุ้ยกล้องแบบน่ารักเนาะ thank you thank you
เอ อ ขอบคุณเพิ่นนะคะพี่เบนจีเนาะเพิ่นนั่น
เจ้าเดียวกันกับ
ขนมอินเดีย
ขนมอินเดีย
อุ้ยขาดซ้ำ
อหย่างไรครับ
โอ
อะไรอ่ะ
้ มีอันนี้ด้วย
เอาโชว์กล้องหน่อยไหมยัง
FBD ทูซีแก้มเอออ่านบออกเด้อสู่บานเนี่ยเอาพี่น้องมีภาษาอังกฤษพอเออ
ใส่เอาซอยแปรเนี่ยเอานี่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเพียงอ่านให้ฟัง
เออเอา
HBD to Sis Gam away love and support thank for all positive
เออ เออ เพิ่นนะ เอ็นยังอ่ะ
energy and bringing a smile
เออ เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่ง
to every young
เออ
fan from Benji โอ้แต่ว่าข่อยอ่านออกแต่ว่าข่อยแปลบ่เป็น
โย
<laughs> เดี๋ยวข่อยสิแปลเด้อพี่น้องซอย
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดอ่านอันผู้ใดแปลอันนั้นกับคอมเมนต์ให้ข่อยได้เด้อนี่อุ้ย
เออ มีการลวงหนานะคะ
แสดงว่าเพิ่นเป็นคนแพ็กเอง แทนทะแดนแทนแทน
<laughs>
แทนแทนแทน
พอ
อหย่างละเขา
จัก
อหย่างละเขา ลายงูเหลือมเขา
เฮ้ยอย่างไรงูเหลือม อู้
อะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นโอ้กระเป๋าอู้
อุ้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยเขาเอาตัวนี้
ฮะไม่เพิ่มบอมเมนมันเกิดเธอใดอุ้ยแย่งแย่งแล้วหนึ่งเธอเอาตัวนี้พัสัน
ใส่
เธอตัวนี้มันเป็นอย่างเธอซื้อมาเสร็จแล้ว
ใส่พวงมันเป็นพวงกุญแจ
ไม่ใช่มันเป็นกระเป๋าเออน่ารักมาก
อุ้ยน่ารัก นี่เขาเป็นคนชอบกระเป๋ากิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกไงชอบชอบ
เออ อุ้ยพี่เบนจี้
อุ้ยมันเป็นขนหมีด้วยนะตัวเอง
เอออุ้ยบกล้าใส่สูอุ้ยเอาเก็บไว้
อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
อู้นุ่มมาก
เอออุ้ยเบิ่งว่าพี่น้องหมวกบ่สูโอเปอร์แมนเป็นกระเป๋า
แมน มันเป็นกระเป๋าดึงข้าง
อุ้ยดูดิเนี่ย แล้วก็อันนี้ล่ะ
อู้มันมีสองเซตนะคะ
เออ
ข้างใน
อุ้ย
อันนี้เอาออกก่อน
ดูดิอ๋ออันนี้อุ้ยใส่เงินเหรียญสูพี่น้อง อุ้ยดูดิ
ใส่พวงกุญแจ
น่ารักเหมือนเราเลยอ่ะเหมือนเจนนี่เลยอ่ะ
<laughs> เจนนี่ไหนอีก อุ้ยเลิศนะคะ
อุ้ยดูดิ
อุ้ยมันมีลมน้ำบอก
เออมันกลางโฮมส่วนนี้ฝนตกมันเลยเฝ้ากลางโฮม อุ้ยเบิ่งว่ะ อุ้ย
อุ้ยทำไมมันนุ่มอย่างนี้เนี่ย
สอบ โอ้แกะออกอันจะแกะออก
มีการ์ด warranty card ด้วย
เออ อ่า
มาจากญี่ปุ่นติเถอะ
จากกะวาอยู่มันบ่มีภาษาไทยให้อ่านเลย
เออมีภาษาไทยอีกเลยวะ
เอออีหลี อุ้ยเอ้า พี่เบนจี
เออให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆโคตรนุ่มเลย
นี่ สองตัว น่ารักมากเอาจริง
ดมหน่อย
อืม
หอม
ห้ามจับ
โอ้ยเนาะจับกับอะไร
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เบนจี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่เบนจี
ที่เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องล่วงหน้าขอบคุณมากๆนะคะ เออหนองหมากแห้งบอกซื้อซะแก้มเป็นคนที่ชอบกระเป๋า แล้วพี่ก็เอาให้ถูกใจเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกระเป๋าอะไรกิ๊กก๊อกแบบนี้อ่ะชอบ
ไม่ใช่กิ๊กก๊อกหมายถึงว่า
เออเออ
เขาเรียกอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่เออว่าเป็นของ
โบแมนว่ากิ๊กก๊อกแบบนั้นเด้อพี่น้อง
เออ
หมายถึงว่าเบิ้งคนเสียมาให้เบิ้ง แก แบบ
อย่าเอากุสมบัติฉันออกมา
โบแมนสิโซ่พี่น้องว่าแกมักกระเป๋าแบบใดสินะ
เออมันเอามาอีเบิงไหนอีเบิงอีหลีเด้อหลายแห้งกระเป๋าแกมันหลายแบบหมายถึงว่าน้อย
แบบ เขามากิ๊กก๊อกก็คืออันน้อยๆแบบน่ารักน่ารักนะแม่กุ๊กกิ๊กเอ้ยบ่แม่นกิ๊กก๊อกเคินกุ๊กกิ๊ก
ๆอันน้อยๆแบบ เออ กุ๊กกิ๊กโอ้ยหามึง
แบบนี้พี่น้องนี่
เออ
อันนี้ใบละกี่บาทนะให้เดา
ใบละ39 บาท
30ฮะใช่ว่า5 บาท
เออ5 บาท
เอาที่ตัวอันนี้ใน Shopee
อ๋อเอออันนี้ 5 บาท
อันนี้เท่าไหร่
10 บาท
ใน Shopee นะคะไปกดมามันมีประโยชน์เนี่ยไปกดมาเห็นยัง
แล้วก็ในตู้อีกเพียบเลย แต่ว่าคือ แล้วก็จะเป็นหมายถึงกระเป๋าที่พายบ่อยๆก็จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆแต่ว่าชอบเป็นคนที่ชอบหลายกระเป๋าในกระเป๋ามีกระเป๋าในกระเป๋า
เออ เออ เดียว อ๋อ ในกระเป๋าใหญ่มีกระเป๋าเล็ก
มีกระเป๋าเออจะเป็นแบบนั้นเป็นคนที่ชอบ อุ้ยถูกใจเอาจริง
อันขออธิบายอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ใส่คำบอกผิดขอโทษขออภัยอีหลีพี่น้อง
เออขอโทษด้วยพี่บ่
มันเขาเรียกว่ากระเป๋าแบบกุ๊กกิ๊กไม่ใช่กิ๊กก๊อก
ตายห่า
โอ้โถลีโถลี
เว้าผิดเว้าถูกเนาะสูตื่นเต้นเอออย่าบอก
เออโอ้พูดผิดชีวิตเปลี่ยน เออมันตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีหลี
เพิ่งไปเอาพัสดุมาพี่น้องขอบคุณอีหลีขอบคุณ
เอามันน่ารักเลยเบิ่งเนี่ย เอาจริงๆนิ่มมากเลยเอาให้เบิ่งใกล้ๆขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เบนจี้ขอบคุณที่เอ็นดูน้องขอบคุณที่
เออมันเป็นขนนุ่มๆนะ support นี่แหละเพิ่น support
support น้องนะคะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นนั่น รักและ support
บกล้าใส่ยามันเปื้อนสิเก็บไว้
ขอบคุณที่ positive แปลว่าคิดบวกเหรอไม่ใช่บวก negative โอ้ยลบบวกอะไรสักอย่างนี่แหละมั้ง
โอเคน่ารักอ่ะ
smile แปลว่ายิ้ม everyone fan
ไป
กราบงามๆสามเทือพี่เบนจีนะจ๊ะขอบคุณอีหลีขอบคุณกราบงามๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเด้อกราบงามๆถึงใจลาย
สาธุขอบคุณหลายๆขอบคุณที่เอ็นดูหนูก็จะเก็บไว้ก่อน
เลิศค่ะสวย นุ่มเนาะ
เออ
มันนุ่มดี
เบาผิดเด้อเมื่อกี้พี่น้องเอ้ยอ
พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อว่าพี่อีหลี
ย่าดราม่าขอเด้อเออ
อันบ่ได้ตั้งใจสิว่าแบบนั้นหมายถึงว่าความหมายของข่อยคือมันกุ๊กกิ๊กบ่แม่นกิ๊กก๊อกข่อยเว้าผิด
แมน เออแมนแมนเบาผิดอีหลี
โทษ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 
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเก็บไว้ก่อน เก็บใส่ถุงไว้ก่อนไปละ
ใส่โทรศัพท์เจ้าของ
เออ
เออเป็นตะหนุ่มดีอยู่
เนาะ
ให้พิงซะ
ฮะ พิงโมเมนต์วันเกิดเนี่ยเอ้าพี่แกหมายพิงอันนี้
มันใช้โทรศัพท์บ่ได้พิงซะ
เอาแกหมายพิงอันนี้ค่ะนะ อยากได้ของเฮาไหมพี่น้อง
ใช้โทรศัพท์เป็นตะหนุ่มดีสำหรับ
เนาะเออถือ
ขอบคุณนะจ๊ะ
น่ารักบ๊ายบายไปแล้วค่ะขอบคุณพี่เบนจี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณที่เซอร์ไพรส์น้องรู้สึกพิเศษจังเลยรู้สึกเป็นคนสำคัญน่ะ
บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณดีเลยขอบคุณค่ะ ครั้งแรกนะคะของแก้มที่ได้ของขวัญจาก
เออ
FC เนาะบอแมนของขวัญวันเกิด
ไม่ อ๋อ
เออแต่ว่าทำไมของอย่างอื่นน่ะได้ดูอยู่
แต่ว่า
FC เพิ่นก็ส่งมาให้เรื่อยๆ
ไม่ ไม่ก็มีปีที่แล้วก็ได้เค้กอยู่
บ่
จากพี่ฟรีดอม
อ๋อเออแมนแมนหมายถึงว่าเป็นของไหม
แล้วก็ จากพี่เกมบอยหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเออ
อ่ะแมนบ่ พิงจำอะไร <laughs> มันหลายปี
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะสกัดงามๆสามเทือพี่น้องสนะ
สิปิดไว้ก่อน
โอ้ยเลิศนะคะ
ไปละบ๊ายบาย
มักอีหยังที่นุ่มๆคนๆจังซี่ล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาตัด